เราทุกคนรู้จักสัญลักษณ์ที่สื่อถึงสิ่งต่างๆ เช่นเทพีเสรีภาพสื่อถึงสหรัฐอเมริกา หอไอเฟลเป็นตัวแทนของกรุงปารีส แล้วหน้ากากนี้ล่ะ แน่นอน เป็นของตุตันคาเมนหรือคิงทุตใช่ไหม บางครั้งดูเหมือนนักประวัติศาสตร์ได้ค้นหาเรื่องราวเกี่ยวกับคิงทุตจนหยดสุดท้ายละ แต่คุณรู้หรือเปล่า รายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดมักจะหลุดรอดสายตาเราไป เช่นความจริงที่ว่าหน้ากากนี้ไม่ได้เป็นของคิงทุตจริงๆ และมันไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อเขาเลย มาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกัน เราขอดูหน้ากากนั้นใกล้ๆได้ไหม ขอบคุณ เห็นรูพวกนั้นหรือเปล่า ใช่แล้ว มันเป็นรูสำหรับต่างหู และไม่ พวกเขาไม่ได้มีปัญหากับเครื่องประดับ แต่ในสมัยอียิปต์โบราณต่างหูมักจะถูกสวมใส่โดยผู้หญิงหรือเด็กๆที่มีฐานะสูงส่ง ทีนี้ถ้าคุณรู้ประวัติศาสตร์ คุณอาจจะพูดว่า แต่คิงทูตเป็นกษัตริย์เด็กหนุ่มไม่ใช่หรอ คุณก็พูดถูก คิงทูตเริ่มครองราชย์เมื่ออายุเพียง 9 ขวบ แต่น่าเสียดายที่การครองราชย์ของเขาไม่ยืนยาวนัก เพราะเขาเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ดังนั้นเมื่อเขาอายุ 9 ขวบ เขาอาจจะสวมต่างหู แต่น่าจะถอดออกเมื่อถึงวัยที่ไม่ต้องใส่แล้ว ฟังดูมีเหตุผลใช่ไหม แต่จริงๆแล้วก็ไม่ เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะเสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก โดยเฉพาะตั้งแต่ตอน 9 ขวบ ดังนั้นไม่มีใครเตรียมหน้ากากเด็กไว้สำหรับฝังศพ การเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนี้เอง ที่บ่งบอกว่าหน้ากากที่ใช้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เมื่อตูตันคาเมนเสียชีวิต มีเบาะแสอีกมากมายที่ชี้ให้เห็นว่าหน้ากากนี้ถูกพบอย่างเร่งรีบ ลองคิดดูสิ ถึงแม้คิงทูตจะถูกทำให้เป็นมัมมี่ และร่างของเขาสามารถรอได้อีกหน่อย แต่คนที่เขารักกลับต้องการให้เขาไปสู่โลกหลังความตายโดยเร็วที่สุด ผู้เชี่ยวชาญบางคนยังเชื่อว่าสีในหลุมศพยังเปียกอยู่เมื่อถูกปิดผนึก แต่ดูหน้ากากของเขาสิ มันเป็นงานระดับ masterpiece ไม่มีทางที่มันจะถูกทำขึ้นอย่างเร่งรีบ มันประณีตกว่างานกระดาษแข็งชิ้นอื่นๆมาก หน้ากากอันเลื่องชื่อของตุตันคาเมน สูง 53 เซนติเมตร ประดับด้วยอัญมณีล้ำค่า และมีเคราสีทองที่มีน้ำหนัก 2.5 กิโลกรัม ทำให้หน้ากากทั้งหมดมีน้ำหนัก 10 กิโลกรัม โอเค ตรงนี้ฉันสับสนนิดหน่อย ดูเหมือนมันน่าจะเป็นหน้ากากเด็ก แต่มีเคราด้วยเหรอ ฉันไม่เคยเห็นเด็กอายุ 9 ขวบมีเครา และฉันว่าคุณก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ลองคิดดูสิ ใบหน้าของผู้ชายที่โตแล้ว เทียบกับใบหน้าของเด็ก เกร็ดความรู้สำหรับคุณ ใบหน้าของเราจะหยุดเติบโตเมื่ออายุประมาณ 16 ปี ดังนั้นเมื่ออายุ 19 ปี คิงทูตก็จะมีใบหน้าของผู้ชายที่โตแล้วอย่างแน่นอน ลองนึกภาพการพยายามใส่หน้ากากเด็กที่ค่อนข้างเล็กให้กับผู้ชายที่โตแล้วดูสิ มันประหลาดมาก และไม่มีใครยอมให้เกิดขึ้นหรอก เอาล่ะ เป็นอันว่าทฤษฎีเรื่องเด็กเนี้ยตกไป มาถึงทฤษฎีที่ 2 ถ้าคุณจำได้ว่าหน้ากากนั้นเดิมทีอาจเป็นของผู้หญิง นี่คือจุดที่ทฤษฎีเคราเข้ามามีบทบาท นักวิจัยบางคนเชื่อว่าเคราอาจถูกเพิ่มเข้ามาในภายหลัง นี่คือจุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง ถ้าหน้ากากนั้นถูกทำขึ้นมาสำหรับเนเฟอร์ติติล่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเธอก็ไม่มีหน้ากาก ในกรณีนี้ นี่คือการค้นพบ2อย่าง ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลย สำหรับตอนนี้มันดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีที่เป็นไปได้ยาก ฉันรู้ แต่มาลองดูแล้วก็เจาะลึกกันในรายละเอียดกันดีกว่า คิงทุตเสียชีวิตเมื่อประมาณ 1,323 ปีก่อนคริสตศักราช อาจเป็นเพราะมาลาเรีย เขามีปัญหาสุขภาพอื่นๆด้วย เช่นขาหัก และจากบันทึกก็พบว่าเขามีร่างกายไม่ค่อยดีนัก ส่วนเนเฟอร์ติติไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเธอ และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเธอถูกฝังเมื่อไหร่หรือที่ไหน ปีที่เธอเสียชีวิตคือประมาณ 1,330 ปีก่อนคริสตศักราช แต่เธอมีชีวิตอยู่ได้นานกว่านี้ และหน้ากากนั้นก็ตั้งใจเตรียมไว้สำหรับเธอ หรือบางทีพวกเขาอาจนำหน้ากากของเธอมาจากห้องฝังศพโดยตรงก็ได้ ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาน่าจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ว่ากันว่าเธอเป็นแม่เลี้ยงของคิงทุต โดยแต่งงานกับอเคนาเทน ซึ่งน่าจะเป็นพ่อของคิงทุต แต่ข้อมูลนี้ไม่ได้แม่นยำ 100% นักวิทยาศาสตร์บางคนยังมีข้อสงสัย ครอบครัวอียิปต์โบราณเหล่านี้สืบได้ยากว่าใครเป็นใคร ฉันรู้ คุณคงไม่เชื่อว่าตูตันคาเมนจะสวมหน้ากากของผู้หญิง ฉันจึงอยากแชร์อีกทฤษฎีหนึ่งกับคุณ พบกับโฮเวิร์ด คาร์เตอร์ นักโบราณคดีผู้กระตือรือร้น ที่ค้นพบหลุมศพของตูตันคาเมน หลุมศพนี้ตั้งอยู่ในหุบเขากษัตริย์นอกเมืองลักซอร์ และทุกคนต้องประหลาดใจที่หลุมศพยังอยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์ เมื่อเขาเข้าไป เขาสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆ ห้องนี้ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนห้องฝังศพของฟาโรห์เลย แม้จะดูหรูหรา แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนห้องนี้สร้างขึ้นมาสำหรับผู้หญิง ตามปกติแล้ว ฟาโรห์อียิปต์จะมีหลุมศพขนาดใหญ่ที่เหมาะกับพวกเขามากกว่า และที่แปลกกว่านั้นก็คือ หลุมศพนี้ถูกจัดวางไว้ด้านขวาของทางเข้า เรื่องนี้แปลกๆ เพราะการจัดวางแบบนี้เป็นของห้องผู้หญิง ซึ่งราชินีอียิปต์มักจะใช้ สัญญาณแปลกๆอีกอย่างก็คือ ห้องนี้ดูเหมือนจะถูกสร้างขึ้นเป็นขั้นตอน และชิ้นส่วนทั้งหมดประมาณ 2,000 ชิ้น ดูเหมือนจะถูกจัดวางไว้ที่นั่นอย่างเร่งรีบ และที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ ดูเหมือนโบราณวัตถุเหล่านั้นจะถูกสร้างขึ้นมาสำหรับคนอื่นๆในราชวงศ์ คาร์เตอร์ค้นพบสถานที่ฝังศพนี้ในปี 1922 แต่ยังคงไม่รู้ว่าทำไมที่นี่ถึงแปลกนัก เกือบ1ศตวรรษต่อมา นิโคลัส รีฟ คิดว่าเขาอาจจะไขปริศนานี้ได้ เขาอ้างว่าคิงทูตอาจไม่ใช่ตัวเลือกดั้งเดิมของสุสานแห่งนี้ แต่เขาเสนอว่าสถานที่ฝังศพของราชินีเนเฟอร์ติติในตำนาน ซึ่งไม่มีใครไปรบกวน อาจซ่อนอยู่หลังกำแพงห้องฝังศพของกษัตริย์หนุ่มคิงทูต นิโคลัสศึกษาภาพถ่ายความละเอียดสูงนานหลายเดือน โดยตรวจสอบทุกพิกเซลอย่างละเอียด วันหนึ่ง เขาโฟกัสไปที่การสแกนอย่างละเอียด ที่เผยให้เห็นพื้นผิวของผนังหลุมศพภายใต้ชั้นสี เขาสังเกตเห็นสิ่งที่เชื่อว่าเป็นโครงร่างของประตูทางเข้าสองบาน ที่ถูกปิดกั้นและฉาบปูนทับเพื่อซ่อนไม่ให้มองเห็น ยิ่งดูมันก็ยิ่งเหมือนเป็นจริงมากขึ้น มันอาจเป็นหลุมศพภายในหลุมศพหรือไม่ นิโคลัสตั้งทฤษฎีว่ามีห้องที่ซ่อนอยู่ด้านหลังกำแพงด้านตะวันตกของหลุมฝังศพของคิงทุต และห้องของเขาอาจเป็นแค่ส่วนนอกสุดของเครือข่ายห้องแบบทางเดินที่ใหญ่กว่า มันฟังดูแฟนซีมาก แต่ขอโทษที่ต้องบอกว่าทฤษฎีของรีฟถูกหักล้างไปแล้ว เพื่อค้นหาว่ามันถูกต้องหรือไม่ ผู้เชี่ยวชาญต้องใช้เรดาร์ตรวจจับพื้นดิน เพื่อดูสิ่งที่มองไม่เห็น แนวคิดของรีฟก็คือ ถ้ามีช่องว่าง มันอาจเป็นเบาะแสว่ามีห้องเพิ่มเติม และในตอนแรก ในปี 2015 ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งถึงกับคิดว่าเขาพบห้องที่ซ่อนอยู่ แต่ความหวังนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน 1 ปีต่อมาหลังจากการตรวจสอบซ้ำ ปรากฏว่าไม่มีประตูที่ซ่อนอยู่ อย่างไรก็ตาม เนเฟอร์ติติไม่ใช่สตรีในตำนานเพียงคนเดียวจากอียิปต์ ที่ที่ฝังศพของเธอยังคงเป็นปริศนาที่น่าสนใจ มีตำนานเกี่ยวกับคลีโอพัตราที่คุณอาจสนใจ ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่ง เธอเคยประกาศว่าไม่มีผู้ชายคนไหนจะพบหลุมฝังศพของฉัน ฟังดูสมกับเธอใช่ไหม ท้ายที่สุด คนที่เข้าใกล้การค้นพบที่ฝังศพของเธอมากที่สุดก็คือผู้หญิง เวลาผ่านไปหลายพันปีหลังจากที่เธอเสียชีวิต และแม้จะไม่มีใครค้นพบมัน นักโบราณคดีแคทเธอรีน มาร์ติเนส เชื่อว่าเธออาจไขความลับได้ เธอค้นหาหลุมศพของคลีโอพัตราที่ 7 เมื่อเกือบ 20 ปี และเพิ่งค้นพบรูปปั้นครึ่งตัว ที่เธอคิดว่าเป็นตัวแทนของราชินีผู้โด่งดัง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเห็นด้วยกับเธอ ผู้เชี่ยวชาญบางคนโต้แย้งว่ารูปปั้นครึ่งตัวนั้นไม่ได้มีลักษณะเหมือนคลีโอพัตราเลย นอกจากรูปปั้นหินอ่อนที่น่าสนใจนี้แล้ว ทีมของมาร์ติเนสยังขุดพบเหรียญอีก 337 เหรียญ ซึ่งบางเหรียญมีลักษณะเหมือนคลีโอพัตรา และไม่ค่อยมีใครโต้แย้ง แต่มันยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับรูปปั้นครึ่งตัวขนาดเล็กนี้ มันแกะสลักจากหินอ่อนสีขาว อยู่ในมือได้พอดี และเป็นรูปผู้หญิงสวมมงกุฎราชวงศ์ ตามคำแถลงที่แปลจากกระทรวงการท่องเที่ยวและโบราณวัตถุของอียิปต์ แต่คำถามใหญ่คือ รูปปั้นนี้เป็นใครกันแน่ ในขณะที่มาร์ติเนสยืนกรานว่ารูปปั้นนี้เป็นตัวแทนของราชินีคลีโอพัตราที่ 7 นักโบราณคดีหลายคนก็แย้งว่าลักษณะใบหน้าไม่ตรงกัน และเสนอว่าน่าจะเป็นของเจ้าหญิงแทน ขอโทษนะ ฉันอดไม่ได้ที่จะลองทำลายมนต์ขลังนั้นดูสักหน่อย บางคนเชื่อว่าที่เธอบอกว่าไม่มีผู้ชายคนไหนจะพบหลุมฝังศพของฉันเป็นเรื่องเข้าใจผิด แม้เธอจะพูดจริง แต่เธออาจจะหมายความว่าไม่ว่าใครก็ตาม และมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศเลย มันอาจเป็นเพียงตำนานที่สวยงามก็ได้ แล้วเจอกันใหม่